สมรรถนะเกินคุ้มหนึบนุ่มโดนใจ
สินค้าเนี่ยของแท้แน่นอนนะครับ ก็จะมีตาจาก คิว ซี จาก วาย เอส นะครับผม
นี่นะคะโลโก้วาย
ตัวนี้ใช่
เอส นะคะ จะเป็นสติกเกอร์แบบสีน้ำเงินมีเหลือบนะคะ ของแท้เขาจะมี คิว อาร์ code แล้วก็ barcode แบบนี้ระบุรุ่นชัดเจนนะคะ
ครับผม เปิดปุ๊บมาเลยก็โอเค ก็จะมีตัวโฟมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คระบบ twin tube นะครับ ตัวอันนี้นะครับเป็นใบรับประกันนะครับ สินค้าเนี่ยเรารับประกันให้ สอง ปีหรือ สามหมื่น กิโลนะครับเซ็ตรุ่นต่อรุ่นนะครับผม
เอ๊ะแล้วโช้คระบบ Twin Tube นี่เป็นยังไงคะ อธิบายสั้นๆให้ฟังหน่อยค่ะ
โอเคสั้นๆครับโช้คระบบ twin tube นะครับก็คือจะเป็นโช้คกระบอก สอง ชั้นนะครับข้อดีของโช้คกระบอก สอง ชั้นเนี่ยมันจะให้ความนุ่มนวลนะครับและความทนทานนะครับแล้วก็ไม่ไม่สะเทือนตึงตังแกน ยี่สิบ มิล
อ่าค่ะอยากรู้ค่ะว่ามีทำแบบว่าโช้คโหลดแล้วหรือยัง
โอเคครับก็สำหรับตัวสินค้านะครับถ้าเป็นตัว ตัวตัวเตี้ยนะครับ ถ้าเป็น ดี แม็ก เนี่ยครับเราสามารถโหลดได้โดยการเลื่อนปริ้นครับโหลดรองกล่องนะครับหรือว่าดัดแหนบเราก็จะมีรองรับเลย
อ่าฮะ ค่ะแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ค่ะถ้าเกิดว่าจองสินค้านะคะ ภายในเดือนนี้นะคะก็คือจะได้รับส่วนลดไปเลยค่ะ หนึ่งพัน บาทต่อชุดนะคะจะเป็นโช้คหน้าหลังนะคะต่อชุดก็จะเหลือเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานหกเดือนด้วยค่ะงั้นก็ขอฝากร้านเอาไว้ด้วยค่ะร้านของแนทนะคะอยู่ใกล้บริเวณวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีค่ะบ๊ายบาย